นี่พี่น้องไงเด้อนี่เออพี่น้องนี่ สองพี่น้องสองโอ้ยสามพี่น้อง สามพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดยามมองพี่น้อง อ๋อเถอะติดจักได้เสยพี่น้องผู้นี้หน่อย ผู้นี้หน่อยสามารถติดจักได้เนาะ เบ็ดก็มีพี่น้องเบ็ดมองก็มีสิพยายามเบ็ดยามมองเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อบรรยากาศยามเช้าๆเด้อ สายตึงพี่น้องจะหาอยู่ ปอซี่พี่น้อง ปอซี่เนาะว้าเจ้า ตกมาฮอดไปแล้วซองคิดปากลายพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาพา เอฟ ซี แล้วว่าท่านผู้ชมมา ยามเบ็ดยามหมองพี่น้องอันนี้คือน้ำตุ้งเนาะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของประชาชนพี่น้องเนาะอันนี้ก็แม่น้ำอีกสายหนึ่ง แม่น้ำตุ้งพี่น้องบ้านปากตุ้งเนาะแล้วก็แม่น้ำคลองพี่น้องมันจะไหลออกแม่น้ำคลองเนาะ ลังลังแรงแหงไม้พี่น้องสิฮึกบ่พี่น้องใส่เบ็ดเอียนพี่น้องฮึกบ่
บ่ฮึ
บ่ถือพี่น้องใส่เบ็ดเอียนเนาะเกมเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดเอียนเพิ่นว่าป้า โถ ข้างนอกนี่ก็ ดุมันนะพี่น้องผู้นี้เนาะดุมันร้านเขาเองเนาะ ขับขับรถขับเหือเนี่ยขับเองเลยรุ่นนี้ใส่ตึงเลยพี่น้อง ตึงเฮงผู้นี้ ใส่เบ็ดเอียนเพิ่นว่าป้าดพุ่น คักสุดเนาะเอามือเจาะเข้าไปมือ คักพี่น้อง เฮานี่ขึ้นฮอตต่ออย่างน้อยอย่างน้อยก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง อย่างน้อยก็ใส่เบ็ดเอียนเด้เบ็ดเอียนเบ็ด เบ็ดคอมเบ็ดหยังหั้นแหละพี่น้องใส่เบ็ดใส่หมองหาเงินหาคำเด้ หลังจากย้ายขึ้นมาแล้วก็เริ่มพี่น้องไปตามยุคตามสมัยเนาะ แม่น คักแม่นบ่
เออ
<laughs> อืม ซีนอีกวะ สิ ใส่อีกแม่นบ่
อือ
เนาะนี่ หลังจากอันน่ะฮู้นะมันบ่ถือก็สิใส่อีกหั้นเนาะ ฮู้หนึ่ง
บ่มีหยังบ่ตุก
บ่มีโตเหรอ
อ้าอันนี้หูบ่กินยัง
นี่บ่ ตอนเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่เฮ็ดต้องเฮ็ด โอ้โธ่ยามซิดใส่กันเนาะเปื้อนหมดเด้เนาะซิดใส่กันเนาะ อืม เบิ่งพี่น้องเด้อ
โอ้ยคุกได้เลย
อืม
ตายเห
ปะปะปะเนาะไปไปยามหลังไมค์ก่อนเนาะ อืมน้องเอ้ย สิแหละ บ้านเฮาพี่น้องแบบนี้เด้อพี่น้อง การหาอยู่หากินก็หาตามธรรมชาติพี่น้องเนาะบ่ได้ลักบ่ได้ดูของไผพี่น้อง ซาเบ็ดซาหม้องหุ่นหุ่นมีมีอันนั้นนะมันจะมีเหือเหือลำนาจะไปหาเหือลำนาก่อนเนาะ ไปบ่เฮาไปเฮาไปหาเหือลำนาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยัง ลำนานะ
ไปยาหมอ
ไปเฮาไปเบิ่ง
เออขอแย่เลยกัน
เบิ่งเพิ่นจะมองพี่น้องกันเด้ลานมาแย่ตัวนี้ก่อนแย่เอียนตัวนี้ก่อนพี่น้องเอาเบ็ดซะก่อน เอาเบ็ดซะตัวนี้แล้วก็สิ ได้นั่นพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเพิ่นยามมองสิได้หรือบ่ได้บ่คักเนาะบ้านเราเนาะเฮาตัวนี้เราก็ถ่ายคลิปไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเด้อพี่น้องคลิปตัวนี้มึงเด้อนี่อีกประมาณสองสามปีสี่ห้าปีมาเบิ่งนี่โอ้อายตัวเองเลยพี่น้องบ้านนี่นี่เราเคยเนาะเราเคยอยู่เฮ็ดแบบนี้แล้วใหญ่ขึ้นมานี่เบิ่งตัวเองเด้
โผล่มาคุยได้
บางทีนี้เราตอนใส่เราบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องใส่เบ็ดเริ่มตึงแล้วพี่น้องตึงให้มันนี่กินแล้วติพี่น้องบัดนี้ป๊าดเด้อเด้อนี่พี่น้องนี่นี่บ่นี่นี่ใส่เบ็ดให้บ่จะได้จะได้ลงเลยบ่อยลงเลยนี่พี่น้องนี่แหละนี่เออพี่น้องนี่ใส่หอมได้กินหอมแล้วพี่น้องเบ็ดเอียนบ่ไปเด้อใส่หอมเบิ่งเด้อโซ่เบิ่งดูโซ่โซ่ให้นำเบาเบาเบิ่งดู
อืม
เบ็ดเอียนพี่น้องเออใส่ใส่ป๊าดพุ่นใส่หอมกินหอมเลย
เออ
ไปล้างมาไปหาไปไปล้างมาได้หนึ่งโตแล้วพี่น้องเมื่อกี้ใส่บ่ถึกเนาะเจาะหูใส่ไม้พี่น้องนี่ใส่ไม้มันก็ถึกแล้วพี่น้องเออใส่ใส่ให้งานเด็กน้อยแล้วบัดนี้หายเหือหายขึ้นแล้วบัดนี้เฮาสิบอกบอกบอกเหือสิขับเหือเนาะคุณน่ะเบิ่งเพิ่นยามมองเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเหือเด้บาดบาดอันนึงเด้เบิ่งเพิ่นยามเบ็ดยามมองเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ก็เวลาหกโมงเนาะบ่อยเนาะห้าหกโมงพี่น้องเด้อเบิ่งหูเอียนพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งอ่าหามเบิ่งเพิ่นเด้เพิ่นยามเบ็ดยามมองได้หลายบ่ตัวนี้อ่าน้ำตุ้งตัวนี้มันมาแต่หุ่นบ้านนั่นก็บ้านนาตุงบ้านปะคานพี่น้องโอ้ใกล้ๆพี่น้องบ้านนี้นะเฮาบ้านนาคานเฮาเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วพี่น้องจุดเริ่มต้นของน้ำตัวนี้เนาะโดนแห้งเลยพี่น้องโดนเลยเด้อเด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งจักเด้อเด้อจักสิเข้าป่าเลยจักน้องมื้อนี้เราจะมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งป่าพี่น้องเพิ่นได้ปลาหลายบ่มื้อนี้เนาะเสือมองแม่นบ่ฮะสองสามตัววะใส่เยอะยึบเยอะได้ดึบหลายบ่น้อยได้หลายบ่เออได้อยู่เนาะได้อยู่สองสามตัว
โอ้หาปจัก
เอาพวกจักเอาพวกจักได้อยู่พี่น้องไว้สองสามตัวคอยตูดเพิ่นละน้อยเนาะ วิถีชีวิตพี่น้องสเวตสมองหากินตามธรรมชาติพี่น้องเลยโอ้ง่ายๆพี่น้องอยู่สบายสไตล์ไทบ้านพี่น้อง
มองคนถือก็นะ
แม่นบ่
ดินนั่นนั่นนั่น
อยู่ไสไปเบิ่งไปโอนไปไปหามองกันอยู่ไสมองอยู่ไส
นี่
ไส
มันดูไปนี่นี่มอง
ไป พายเก่งให้ดีพี่น้องพายเฮือเนาะ วิถีชีวิตยามเบ็ดยามมองหาอยู่หากินพี่น้องใส่ก็ใส่อันนั้น
โอ้ย
มองนะพูดว่า ยามเบ็ดยามมองเด้อพี่น้อง
โอ้ยเบ็ด
ฮะ
เบ็ด
บ่เอาเบ็ดเขา
เออเดิน
บ่เอาเบ็ดเขาเอาเบ็ดเราเอง ใส่
โอ้ผมยังตรงนี้
หูเอียนแม่นบ่สอบเบิ่งหูเอียนพี่น้อง <laughs> สอบเบิ่งหูเอียนเด้อ
เอ้ยมองมัดเลย
ใส่ก็นี่มา ถือได้บ่ยุดๆบ่
ถึกแล้ว
ถือบ่
เออหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยว
บักละกูไม่จะดิ่น
เดี๋ยวกันเออโอ้ยเนาะก็บ่อันนั้นกันเนาะ <laughs> เออเออเออ เออเออเออ เออพี่น้องเอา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  โอ้พี่น้อง พิลึกพี่น้องเลยเข้าป่าเข้าดง ถือได้พี่น้องนี่ป่านี่ถือได้ป่านี่แก่กันบ่แก่กันถือบ่
แกดีนะ ฉันว่านี้
ต้องถือพี่น้องป่านี่ดินยุดยุดยุดนี่ สองพี่น้องสองโอ้ยสามพี่น้อง <laughs> สามพี่น้องเอ้ย เออ เนาะหายกัน เฮีย
โอ้ปละ
ตุนเฮียกัน อืมพี่น้องนี่สามตัวพี่น้องไป นี่ออแอได้พี่น้องอันนี้ก็ มานได้หมอนี่พี่น้อง หมอน้อยนี่ก็มานอยู่ได้
โอ้ปลัดปลัดเมียว
นี่
ไม่ให้ฟาดดู
เออ <laughs> บ่กล้า <laughs> ใครที่การเอากาพี่น้องเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดพี่น้องเขาอะ
เ
เบิ่งพี่น้องเนาะหาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ปลานี่ก็ปลาร้านี่ปีกเนาะ ปีกในเหลืองก็ปลาร้าพี่น้องปีงปีงเราตำเครื่องตำเครื่องใส่เนี่ยโอ้กัดหูบ่ออกแล้วงาน <laughs> เอ้ยพี่น้องโอ้โอ้โหพี่น้องเออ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 
โอ้เร็ว
เออเออ เออ
เอ้ย
ป่ามากโอ้โอ้โหเออเออ โอ้คักๆเนาะ ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะสองสามตัวนี่พี่น้อง พอมากพี่น้องเนาะ นี่ ถือว่าขนาดถือบ่
ตี
ถือบ่ฮู้เลยเนาะ บ่มานแล้วพี่น้องเฮานะ <laughs> บ่มานแล้ว เออก็มีอยู่เนาะนี่ สามแต้มพี่น้อง นี่ ใส่เบ็ดเอียนแด่ยามองแด่พี่น้องเออกินเอียนแด่เนาะกินเอียนนี่แล้วก็กินปลาแด่ <laughs> ชีวิตเนาะ ยุงออกนอกอันนึงก่อนเบิ่ง
เออ
เออเบิ่งไปยุงออกนอกก่อน นี่เออประมาณนี้ยุงออกนอกอันนึงนี่ให้สมอง โอ้ห่างอันนั้นเนาะ บ่เหลือแหละถืออีกตัวนึงบ่เหลือนี่เนาะต้องมีอีกตัวนึง นี่มานอกเฮ็ด
โอ้โอ้เกาะเกาะ
เกาะพี่น้อง
เดี๋ยว
เฮ้
บึกบึก
เปิดกันพี่
มันแล้ว
เฮ้
บึกอะ
นี่เดี๋ยวก่อนพี่เอาออกมาอันนี้มานอกที่มองนะ เอามานอกที่ นี่ นี่มานอกที่อีก บัดนี้เราเขากลับมามายามอีกกลับมาเนาะ มานอกที่มานอกที่เออ
อย่าเบ็ดเนี่ยหัว
มา ไอ้สิไป จักก่อน เด้ออยู่นี่หาเด้อ จักก่อน พี่น้องเบิ่งพี่น้อง พยายามเลยแต่เนาะ เกี่ยวกับเอียนเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องขี่เหือขี่ ไปเล่นบ่ พอไปนะพี่น้องเนาะบอกบอกบอกไปเนาะอันนั้นคือครัวนะพี่น้องเด้อครัวพี่น้อง ครัวเนาะเอ่อครัวที่เฮาหายบางบุญปีใหม่นะพี่น้อง ผมเอียนมา ไปเนื้อกันเนาะพยายาม ยามเบ็ดกันพี่น้องเออนี่ว่าไปแล้วบ่ อยู่ไส อยู่ไส
ข้างโค้ง
เฮ้
เยอะอากาศ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจังไหนกัน โอ้นี่คือครัวเนาะ ปล่อยสมาหน่อย อุ้ยสองคนพี่น้อง เฮ็ดสิแน่ <laughs> ไอ้ <laughs> ถึงจัดพี่น้องคุณอยู่ครัวพี่น้องสองแองอยู่ครัวเนาะ คักหลายคักหลายพี่น้อง คันฮอนดำเจ้าฮอนดำเนาะโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องปองปายมื้อนี้นะคลิปนี้โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆพี่น้องเด้อบ่เคย คลิปนี้มาก่อนพี่น้องคลิปแบบนี้นะแย่เอียดอีก <laughs> มาฮอดสองมือนะ เออ
ตัวเดียวตัวเดียว
สิอันนั้นไปไสนั่น สิออกไปไส ว่าปาโธ่ อันนั้นว่าช่วงนี้บ่ได้บ่ได้หาปลาบ่ ว่า หาได้แม่หาปลามาลาบมาก้อยแหน่ ว่าเออก็หาแด่หาปลามาก้อยมาลาบสู่แด่สู่กินแด่ โดนนั่นแหละดิ <laughs> อันนี้คือ ฮะ เออก็เฮ็ดเรือนช่วยพ่อแม่ก็สิกลับแล้ว เฮ็ดเรือน นี่ก็ลูกพ่อเสี่ยวพี่น้องเด้อคันสิออกไปนอกพี่น้องพ่อเสี่ยว ยิ้มใส่กล้องแหน่ <laughs> ยิ้มใส่กล้องได้แหมเออบ่ได้ ตัวใดใส่กล้องได้ยิ้มใส่กล้องได้ได โอ้ หาปลาตัวมื้อหน้ามื้อหน้าก็ชวนไปหาปลาเด้อตัว
นะ
มื้อหน้าชวนไปหาปลาเพราะว่าสิปลาสิปลาคันส้มเด้ ได้ปลาคันส้มตัว
เขามื้อนี้ก็
ฮะ
จะไปเกี่ยวเขามื้อนี้บ่ว่าได้ก็
เด้อมื้ออื่นเด้อ ไปหาได้บัดนั้นน่ะสิไปหาได้ก็ได้อยู่เรือนหั้นแหละเฮ็ดเรือนอยู่เฮ็กำลังเทเสาอยู่ เฮ็ดใหม่เด้
คือบ่
กำลังอยู่
ตัวนึงนะ
เดี๋ยวจะนึง
เอายิ้ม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 ใส่กล้องแน่ <laughs> ลูกผู้เสี่ยวพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง
โอ้นี่ตัวนึง
ไปไปไปโอเคโอเค เบิ่นเบิ่นเบิ่นอันนั้นดู บ่ใจจักบาทดู โอ้นี่เบิ่น อ่าของแท้พี่น้องเบิ่นบ้านเฮาพี่น้อง เออเฮ้อเฮ้อพี่น้องโอ้เพิ่นเพิ่น ป้าเท่านี้ พี่น้องเดี๋ยวนี้นะกำลังลงมาพี่น้องลงมากำลังสิไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง แม่นป๊าดบัดนี้ คือลงมาหลายคนแท้บัดนี้
เกี่ยวข้าวหน้าแล้ว
แม่นบ่เริ่มแล้วเนาะสิว่าเนาะ อ่าลงลงมาหลายคนแท้บัดนี้
ไปไหม
หนีแม่นบ่ <laughs> ลำใด
บ่มาบ่ได้ลำนะฮะครับ
โอ้ ป๊าดจับเกี่ยวคนละเกี่ยวคนละเกี่ยว
จับเกี่ยวคนละเกี่ยว
<laughs> ป๊าดโธ่ เจ้าจ่ายส่ำนี้ก็เอาแหว่าเนาะ <laughs> เจ้าเดี๋ยวนี้คลิปนี้ก็สิเอาลง YouTube เห็นตัวเองอยู่พู้นแหละ
ยิ้มได้ได้อีหยัง
<laughs> ยิ้มเด้อเนาะ เออยิ้มก็ เออยิ้มได้ก็บ่ยิ้มบ่ได้เด้ <laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยกำลังเกี่ยวข้าวเนาะ มาสิอีกก็พุ่นอากามาใส่พุ่นอากาพู้นโอ้
ไทยปลาร้าบักกัน
<laughs>
บักหัวพี่เนี่ย
เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำโอ้พี่น้องเอ้ย พู้นอากาป้าโถ่ไทย
ในเบิ่มอยู่หัวเด้อ
ผู้ขับรถเออผู้ขับเรือก็ตึงจัดเนาะ
ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่นายหัวล่ะเอาแอดเหือยังวะ
<laughs> พู้น หลายพี่น้อง หลายคนอีหลีพี่น้องเพิ่นมาเนี่ยเออ เอาคือสิล่มเด้อเฮาเนี่ย หลายคนพี่น้องเนาะเนี่ยบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง บ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องบ้านเฮาพู้น เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะสามัคคีกันพี่น้อง
ได้เขาแม่ เขาเลยให้เพื่อไปนี้
เออ พู้นพี่น้องอยู่เฮิงก็พออยู่เฮิงพี่น้องเบิ่งก่อน
ไปอ่ะ อันนี้ก็แม่น
เกี่ยวข้าวบ่อ้าวโธ่ลงคอยลงคอยเลยเด้อ <laughs>
โอ้ยเด้อว่าติ
เออ
แล้วไปนั่งอยู่แอมแทมนั่นนะคะไปคัน
อืมบัดนี้ คนหลายพี่น้องเนาะไปเกี่ยวข้าวช่วงนี้ก็เดือนสิบเอ็ดพี่น้องเข้าฮอดเดือนสิบสองแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
เจ้าแล้ว
เกี่ยวข้าวนาส่วนใหญ่ส่วนหลายส่วนหลายก็เกี่ยวข้าวนาพี่น้อง
มาเลยเนาะ
ของกินบ่หั้นน่ะแม่นบ่
ของกิน
มีปลามีหยังแหน่
ปลามีไก่
มีปลามีไก่อีกนะ
หน่อส้ม
ปลาครบ <laughs>
บ่ทัดแม่มีแล้วหรือพออันเจือน
โอ้ของกินครบสุดพี่น้องแม่น
เด็กหน่อยจ้าใดๆแล้ว
หาเบิ่งเขาเบิ่งกันเขาอันนั้นบอกเขาแล้วนี่
ปาโธ่คือจะปานไปบุญทางรองวุ่นวายกันแล้วเนาะ
วุ่นวาย
เออคือจะขึ้นเฮือก็วุ่นวายกันเนาะจะ
หันก็ไปกันบ่หันแล้วก็มาบ่หันเฮือลงเฮือแล้ว
พี่น้องโอ้พู้นพี่น้องอุ้มอุ้มลูกอุ้มหลานก็ขนาดพี่น้องเลยพิลึกเนาะอยู่เฮิงก็พออยู่เฮิงเนาะ <laughs> อันนี้กันพี่น้องนี่ก็สิไปเกี่ยวข้าว
ไปไปก่อนก็ไปรู้จักหน่อยเลย
อืม
ค่อยขึ้นไปเจ็ดคนหรือนี่
เอาพี่น้องเกียมไปเลยพี่น้องเอ้ย
เราเฮายังหัวเราะบ้านเนี่ย
แล้วยังไม่ฟ้านี่น่ะ
ไม่ปลากับอันไม่ไม้แล้วนับเอาให้ได้เดี๋ยวว่ามันอันนั้น
อืมลงไปพี่น้องเกียมเกียมเกียมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหยังต่างๆ
คุณมันเลือหน่อย ได้ที่ไงฮะ
ไปแล้วพี่น้องรับน้ำเกมแล้วพี่น้องไป
หมอก็เล่าของเขาเอง
เบิ่นโพดพุ่นนี่ก็เกินแล้วนี่นะเออ <laughs> มันจะเกินเลเวลเนาะ <laughs> พี่น้องกำลังสิไปเวียกไปงานพี่น้องเขากลับพี่น้องกลับห้องกลับเรือนพี่น้องเดี๋ยวนี้
ที่ซอยอยู่ไหนละ
พี่น้องโอ้นยิ้มบ่ยิ้มพุ่นน่ะยิ้ม
แม่ได้ดิ
เอ้ยคนเริ่มหลายพี่น้องคนก็
แล้วการ
อยู่คอกอยู่ครัวเนาะ
สบิดโลกเหรอ
ใส่เบ็ดรองพี่น้องเด้อใส่เบ็ดรองแล้วก็สิไปยามม่วงอีกแล้วพี่น้องยามม่วงอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> ยามดุยามดัน <laughs> ยามตลอดเลยม่วงหั่นน่ะแม่นคักพี่น้องคอยยามม่วงรองพี่น้องเนาะก็ใส่เบ็ดเอียนรองพี่น้องนี่เฮาอยู่แถวครัวนี่แหละคือว่าคนก็คือบ่หลายแต่กี้เนาะพ่อเนาะแต่กี้นี่คนหลายเนาะเขาเจ้าใส่เบ็ดใส่หมองหลายเด้พี่น้องเขาเจ้าใส่เบ็ดใส่หมองหลายแรงเห็นหูเอียนนี่แหละพี่น้องแม่นเห็นหูเอียนแล้วก็ยามเอียนใส่เบ็ดเอียนกันพี่น้องเด้อใส่เบ็ดเอียนหน่อยหนึ่งครับพี่น้องตกน้ำซะเนาะ <laughs> จึงห้อยเนาะ <laughs> หนาวแล้วบัดนี้รู้สึกได้เลยพี่น้องว่าเป็นจั่งใดพี่น้องการหาอยู่หากิน วิถีชีวิตพี่น้อง ยามครั้งที่สองพี่น้องบางบางทีนี่ยามได้สามตัววันนี้ยามได้เออประมาณบักเงื้อพี่น้องแม่นบ่ ประมาณพี่น้องปีงพี่น้องเออขากหลายขากหลายพี่น้องขากหลายเด้แสบเด้ นี่เอาบ่อยใจบ่เฮานะ ประมาณพี่น้อง บ่ต้องทึกพี่น้องว่านั่นน่ะพี่น้องเบิ่งแล้ว เออเข่งเอาได้พี่น้องเข่งเอาได้ไว้ได้ใจใจไว้ได้เข่งเอาได้ เข่งเอาได้ <laughs> ตายตาย <laughs> เอาซุกชั่วโมงไปน้อง <laughs> ยามครั้งที่สองก็ยังทึกนะพี่น้องเออป่านี่หลายอยู่เด้พี่น้องบ้านนี่เนาะ
อืม โอ้ยโมภาษาตืม
บ่
โมโมอีโฮบักหลาย
มือ ว่า เอาพี่น้อง ใจปูใจปลาพี่น้อง
<laughs> เออ เอาเอียนอะไร
ถือได้โต ที่ซี่แล้วเนาะมันเนาะ
เออ
ได้ซี่โตพี่น้องไปเฮา โซ่ได้โซ่ได้หั่นน่ะโซ่ได้
ฮ
เออี เด้อนี่พี่น้อง ใจมันดีนะครับต้องใจดีพี่น้อง
ใจก็
ถือเสยพี่น้องเอ้ย ยุดยุดอีกแล้วพี่น้องยันอีกตัวหนึงพี่น้องนี่ เรือพี่น้อง ยุดยุดยุดอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวกันอีกแล้วพี่น้อง
นะบู
เกม กลับพี่น้องไปเนี่ยเฮ้ยเวลากลับพี่น้องกลับแล้วเนี่ย นี่ เอาขับเรือเป็นอยู่ได้พี่น้องผ่านไปใส่ฟ้าหลายปีก็ขับเป็นอยู่เนาะ อย่างน้อยขับที่เรือแล้วเพียงอย่างน้อยเนาะ ขับที่เรือแต่แพ้ได้อย่างน้อย คักได้ เอามาสรุปผลงานเนาะจะได้จักโตเนาะ <laughs> มีสรุปผลงานอีกได้เออ เออให้เอาสายพี่น้อง เออสรุปผลงานได้เฮา ไปจักโตมื้อนี้นะ เออผลงานเฮา เออ คักหลายพี่น้องคักหลายบ้านเฮาก็ซ้ำนี่พี่น้อง อยู่ซ่ เดี๋ยวกันเลย ไปบอยพอแล้วบอย เออ อย่าอย่าห้ามตัดหลายเออกับซ้ำนี่กะ เอาเลยเสียบพอเสียบ <laughs> ไปให้คลิปห้ามา ไปไปไปหายไหมบอยหายไหม พี่น้องปองไปเดี๋ยวนี้เข้ามาหอดอ่าท่าพี่น้องท่าเหือของเฮาแล้วเนาะพี่น้องกำลังจะขึ้นเหือพี่น้องเขามาสรุปผลงาน ได้จากโต ได้จากโต สรุปผลงานเฮา
ใน
ได้จากโต
สี่ตัว
ใส่
นี่
ยังได้ หนึ่งสองสามสี่ได้สี่โตพี่น้องได้อีกได้เอียนตัวหนึงอีก ป่าโถ ห้าโตกับเอียน ห้าเท่านั้นเนาะห้าโตกับเอียนเท่านั้นจับยกขึ้นแล้วปะนี่นะ
เอา
ปลาของแห่ตัวตึงแต่แบบนี้ก็ตัวตึงแต่ละมือนะ เดี๋ยวเด้อ
เอาละเอาดิไปก่อน
เป็นเงี้ยพี่น้องเนาะ
เอียนก็